โห เกือบเดินกลับแล้วสี่ร้านคิวยาวสุดในเชียงใหม่ต้องตามไปดูว่าคุ้มรอไหม วันนี้มาเชียงใหม่เจ้า ไม่กินข้าวซอยมันก็ไม่ได้ใช่ปะบอกเลยว่าตามเพื่อนฝรั่งที่เขาลง IG ว่าอร่อยมากมา ข้าวซอยแม่สาย เราไปตอนร้านเพิ่งเปิดโต๊ะยังว่างอยู่แต่แป๊บเดียวคนก็เริ่มเต็ม ร้านนี้คือเนื้อดีงามสุดคนที่เราไปด้วยบอกว่าชอบรสน้ำแกงร้านนี้มากรสจะกลมกล่อมไม่จัดไป แต่สำหรับคนที่ชอบรสจัดแบบเราต้องร้านถัดไปเลยที่โด่งดังมาจาก Netflix ข้าวซอยลุงประกิตรสมันจัดมากมีความเผ็ดแบบไม่ต้องเติมพริกแล้วอะแล้วเราชอบกินค่อนข้างไปทางเค็มใช่ปะคือรสชาติน้ำซุปถูกปากเรามาก ทั้งสองร้านเราว่าคุ้มรอนะสำหรับเรา ถัดไปเป็นร้านเบเกอรี่ที่เข้าไปถึงไม่ใช่รับเมนูนะ ต้องรับบัตรคิวก่อน มันไวรัลมากแบบขึ้นมายั่วใน feed เราตลอด ร้านน่ารักนั่งรอชิลๆแหละ แต่ด้วยความที่รอมา 20 นาทีใช่ป่ะ มันก็ต้องรู้สึกว่าต้องสั่งให้คุ้มเว้ยกะว่าจะลองชิโอปังชื่อดังท้ายสุดสั่งเพลินเลย เราว่าของเขาอร่อยจริง แป้งมันหอมมันมากทุกตัว อีตัวขนมปังโมจิมันม่วงคือเคี้ยวเพลินหนึบมันหอม แต่ตัวชิโอปังอะเราชอบอันที่มันกรุบกรอบเหมือนครัวซองมากกว่าแป้ง original นะ อย่างอื่นอร่อยหมดคุ้มรอว่ะ ปิดท้ายกับร้านเอกฉันท์โชคดีเพื่อนจองให้ไม่งั้นคือน่าจะรอนานอยู่ อร่อยจริงแบบรสชาติมันจัดบางจานคือเผ็ดร้องขอชีวิตเลยนะ อย่างสตอผัดกุ้งเงี้ยแต่ทุกอย่างของเขาอย่างแกงเผ็ดมันแบบคนชอบกินรสจัดแบบเราคือถูกใจข้าวหมดจานจ้า สรุปคือ 4 ร้านที่เชียงใหม่มันต้องรอเพราะเขามีดีจริงแหละ